สวัสดีครับ มาหา inverse ของ matrix สองคูณสองกันนะครับ ให้ A เป็น matrix หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาจะหา inverse นะครับ ก็ต้องหา det ก่อน det A นะครับทำได้อยู่แล้ว det A ก็หนึ่งคูณสี่ได้สี่ครับสามคูณสองเป็นหกใส่ลบก็จะเป็นลบหกนะครับ ก็จะได้ลบสองพักค่า det ไว้นะครับ เสร็จแล้วมาจัดการกับรูปของ matrix A นิดหนึ่งนะครับ ให้สลับที่ตรงนี้นะครับหนึ่งกับสี่ สลับที่ก็จะเป็นสี่กับหนึ่ง เสร็จแล้วสองกับสามเนี่ยใส่ลบลงไปลบสองลบสามก็จะได้เมทริกซ์ใหม่ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำนำหนึ่งส่วน det นะครับหนึ่งส่วนลบสองเนี่ยคูณเข้าไปนะครับ คูณเข้าไปทุกตัวก็จะกลายเป็นหนึ่งเป็นสี่ส่วนลบสอง สี่ส่วนลบสองแล้วก็ลบสองส่วนลบสองลบสามส่วนลบสอง หนึ่งส่วนลบสองแบบนี้นะครับ คูณเข้าไปเสร็จละก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย นี่ก็ได้ลบสองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งนี่ก็เป็นสามส่วนสองก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสองครับทำเป็นทศนิยมหน่อยก็จะเป็นจริงไม่ต้องก็ได้นะครับ ดีเดี๋ยวผมจะไปเทียบอันนี้เป็นลบสอง หนึ่ง หนึ่งจุดห้าแล้วก็ลบหนึ่งจุดห้านะครับ นี่ก็จะเป็น inverse แล้วนะครับ inverse ของ matrix A ได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือหา det หา det เสร็จก็มากลับหนึ่งกับสี่สลับกันนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลบลงไปตรงสองกับสามแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หนึ่งส่วน det คูณเข้าไปกระจายนะครับ ลองเช็คดูว่าได้จริงไหมนะครับ เราจะเห็นว่าได้ลบสอง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลบศูนย์จุดห้าจริงนะครับลบสอง หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลบอ๋อลบตรงนี้ลบศูนย์จุดห้าขอโทษครับ โอเค ก็ใช้วิธีแบบนี้นะครับในการหา inverse ของ matrix สองคูณสองนะครับ สวัสดีครับ